กีดกันด้วยพื้นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอและกีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
หวานหวาน ไฮ อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมานะครับตื่นมายังไม่อาบน้ำยังไม่แปรงฟันอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าออกไปเดินตลาดแล้วไปซื้อของมาเพียบเลยแล้วก็รู้สึกอยากทำเมนูหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เขาบอกว่าฮิตมากๆจากคนที่เคยดูซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับต่างคนต่างก็ลงไปภูเก็ตอยากจะไปกินหมี่ฮกเกี้ยนที่ภูเก็ตนะครับแต่ว่าในเมื่อเราเป็นคนภูเก็ต เราก็ต้องเอาหมี่ฮกเกี้ยนขึ้นมาทำกินที่กรุงเทพดีกว่าตัวสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเส้นหมี่เหลืองอย่างนี้ ผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะครับเป็นเส้นหมี่เหลืองนะครับ จริงๆถ้าเกิดในเรื่องก็คือโอ้ยชอบกินเส้นหมี่หุ้นใช่ไหมหมี่หุ้นคือหมี่ขาวแต่ว่าทุกคนก็คือกินเส้นหมี่เหลืองแบบนี้ก็คือเส้นนี้ต้องเอามาจากภูเก็ตเพราะว่า เคยพยายามลองไปหาซื้อเส้นที่เป็นแบบเส้นหมี่เหลืองที่อยู่ในกรุงเทพแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่คือเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราได้เส้นมาแล้วนะครับเรามีกุ้งมีหมูมี ปลาแผ่นใช่ไหมเขาเรียกลูกชิ้นปลาใช่ไหมลูกชิ้นปลาหวนแผ่น
ใช่ลูกชิ้นปลา
หวนแผ่นมาจากภูเก็ตนะครับแล้วก็ของทุกอย่างครบแล้วทำเตรียมไว้หมดแล้วนะครับหั่นไว้แล้วแล้วก็อันนี้คือน้ำซุปนะครับก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันที่จะใช้ในการผัดนะครับ น้ำซุปนี้เราก็ต้มจากซี่โครงหมูแล้วก็ใส่แค่เกลืออย่างเดียวเลยอะได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือผัดกันเลยดีกว่าจ้าผัดหมี่ฮกเกี้ยนจ้า วันนี้นะครับเราจะใช้น้ำมันหมูผัดแล้วมันจะหอมกว่าน้ำมันพืชนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ สิ่งนี้เนี่ยหลายๆคนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนะเวลาใช้เนี่ยมันไม่ได้ผัดแค่กระเทียมเนาะเขาเอาหอมแดงสับซอยรวมกับกระเทียมเนาะแล้วก็ลงไปผัดนะครับ ลงไปอย่างนี้เลยจ้า โอ้ยถูกต้อง ถูกต้องพอเราลงกระเทียมกับหอมแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดให้มันพอเหลืองๆแป๊บนึงนะครับเราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปจ้า เนื้อสัตว์ก็ต้องผัดลงไปก่อนนะครับเพราะว่า มันต้องใช้เวลาในการสุกนะครับสักพักหนึ่งเลย เราใส่ ก้านผักลงไป เริ่มหอมแล้วจ้า เราก็จะเริ่มปรุงรสกันนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปประมาณ1 2 3 4ปรุงรสนะครับซอสปรุงรสนะครับอีก1 2 3 4แล้วก็ น้ำตาลทรายกะเอาได้เลยผัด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 ไปก่อนผัดไปก่อน เหมือนผัดผักเลยครับอย่างนี้เลย ให้ รสชาติมันได้ซึมเข้าไปในเนื้อก่อนนะครับ ปึ๊บเห็นละสีเริ่มสุกแล้ว เส้นหมี่ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ ผัดลงไปอย่างนี้เลยจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วไงต่อ ใ
ช่องเจิกเลย
ใส่ใบต่อ
เดี๋ยวดินี่ก่อนเปล่า
น้ำซุปก่อน
น้ำซุปก่อน
เนี่ยเวลาแม่บอกไม่ฟัง
<coughs> แม่มึงดูคลิปนี้แม่มึงด่าแน่
โดนด่าแล้ว
เราซีอิ๊วดำไม่ใส่เหรอ
เดี๋ยวใส่ทีหลัง ใช่ต้องใส่เลย
เออ อะไรวะเนี่ย
ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ พอเราใส่เส้นหมี่ไปปุ๊บเนี่ยเราก็เทซีอิ๊วดำลงไปว้าย
เอาจริงๆรสชาติซีอิ๊วดำมีผลนะ แล้วแต่ยี่ห้อนะ
ไม่ใช่ปะ
<coughs> บ้านเราต้องเป็นยี่ห้ออะไร
รถไฟเหรอ
ถูกต้อง จารุวัฒน์เราว่าเธอกำลังผิดยี่ห้อนะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไร มันคือซีอิ๊วดำลองดู
อ่ะ
แต่ว่าสำคัญเลยคือลองใส่น้ำซุปลงไป
เปิดใจกับมันหน่อย
เปิดใจหน่อยลองดู คือเขาใส่น้ำซุปเยอะมาก เพื่อจะเป็นการเหมือนคล้ายๆตุ๋นเส้นอะ ให้มันแบบเส้นมันนุ่มอะเพราะจริงๆเส้นมันแบบ มีความ แข็งอยู่ประมาณนึง โอ้ร้อน อุ้ยดูดี ดูใช่ ดูใช่แล้ว ดูใช่แล้วจ้า แล้วก็ใส่ผักลงไปทีหลังนะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไข่ค่อยทีหลังเลย
ใครอะ
ผัดอันนี้ก่อน
ดูดือ
ดูดือมะ
ดูดือ
ดูดือ เนี่ยขนาดเมื่อกี้อะใส่น้ำซุปไปเยอะมากอะเนี่ยน้ำซุปแห้งแหละเพราะมันเหมือนมันดูดเส้น
เส้นมันดูดไป
มันดูดน้ำซุปเข้าไป เติมจนกว่าจะพอใจ
บิลกินจะต้องภูมิใจ
ภูมิใจ พี่บอสบิวกิ้นพีพี พี่ยงนาดาวต้องภูมิใจ ในความ คลั่งไคล้นี้
อาจจะเอาเธอไปเล่นก็ได้นะซีซั่น2อ่ะ
เขาประกาศแคสไปแล้วไม่มี
อ๋อเหรอ
เราก็ปิดฝามัน
เป็นดูอ่ะ
มัน
ไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อะไรวะเนี่ย
คือการปิดฝามันอะมันทำให้ เหมือนมันถูกตุ๋นเข้าไปอะ
อืม
ดูเหมือนในหนังไหม เหมือนยังเหลือรสชาติแล้วตอนนี้
เหลือแค่แบบรสชาติ
รสชาติแล้ว
ว่าจะได้หรือเปล่า
แต่ว่าก่อนที่เราจะยกเสิร์ฟเนี่ย เราก็จะต้อง ใส่ไข่ก่อน
เรียกได้ว่าเป็นสุดท้ายอ่ะ
เราต้องแหวก อ๋อไข่ระเบิด เราปิดฝาอีกรอบหนึ่งจ้า จังหวะนี้เขาจะเรียกว่าถ้าภาษาภูเก็ตคือไข่หมกหมกเอาไว้ข้างในให้มันโดนความร้อนแล้วมันจะค่อยๆ สีเหลืองขึ้นมาขาวขึ้นมานะครับ
นี่ อะไร
นี่เราไม่ได้ชิมไม่ได้ใส่ ผงชูเลยด้วยนะ
อันนี้คือไม่ได้ใส่ผงชูรสเลย
ไม่ได้ตวงไม่ได้อะไรด้วยมันคือความสามารถเฉพาะตัว
เขาเรียกว่ารสมือดี
รสมือ MasterChef ซีซั่นหน้า และนี่ก็คือ หน้าตาของ หมี่ฮกเกี้ยนจ้า แรงบันดาลใจจากแปลรักฉันด้วยใจเธอจ้าปากกาตาย
อืม
เฮ้ย
เหมือนเลยนะ
เหมือนหมี่ฮกเกี้ยนที่ภูเก็ตเหรอ
เออ
<laughs> โอ้โหนึกว่าชง
โดนทำเสียใจ
ปูสวานเลยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้
เป็นเล่น
ขอดู อืม
เฮ้ย
ขาดอะไรรู้ไหม
ขาดอะไร ความอร่อย
กระเทียมเจียว
เฮ้ยลืม
หอมเจียวอ่ะทุกอย่างอ่ะเนี่ยอันเนี้ย
ฉันลืมฉันซื้อมาแล้ว
เห็นไหม
ฉันลืมโรย
มันรู้กัน
ฉันลืมโรย
มันรู้กันเว้ย เราให้แบบว่าพอกรุบกรุบกรอบกรอบ
ถ้าเทมาทั้งห่อขำเลยนะเนี่ย วัม
อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้
ก็ซื้อไว้แล้วเมื่อกี้แต่ลืมเอามาใส่ชิมเส้นก่อนนะครับ กลิ่นมันใช่ว่ะ
อืม
แฮชแท็ก ผัดเองกินเองนักเลงพอ ถ้าอยากลงไปกินนะครับ ลงไปกินที่ภูเก็ตอร่อยจริงหรือไม่ก็ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆจะเปิด pre-order นะครับแล้วก็รอสั่งได้นะจ๊ะแต่บอกไว้เลยว่าอร่อย จานนี้ ไม่ใช่แค่ใส่แบบของดีๆใส่ใจลงไปด้วย
อืม เคยใจได้แต่มอง
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับกด subscribe ด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พังให้มันหมด บ๊ายบาย